วันนี้ก็อยู่กับเกม Dream League Soccer จะมารีวิวเกมเป็น part 2ให้ดูนะครับไปดูกันเลยครับ
กินข้าวแล้วบ่นี่
ตอนนี้ผมก็นำอยู่ 1-0 ครับ
ได้หยังกินล่ะ
ในโอ้โหเกือบแล้วไหมครับ ชิบหายโอ้ย
อืม
มันเสมอผมได้แล้ว
บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ มันกินอิ่มมื้อนึงล่ะมันก็ได้ กินแต่ปิ้งกับ
โอ้โหไปแล้วผมก็ไปแล้วครับ
ต้ม
ไปแล้ว
เนี่ยเป็นขุดแต่ก้นก็เป็นประโยชน์
บ่ทันได้ไปบ่ได้นั่นเทื่อ
นะครับ
อันก็บอกแต่ว่าเขาว่าอยู่ว่าสิมาช่วงนั้นกันแต่ว่าบ่ทันได้ไปเทื่อ
โอ้โห ไม่น่าครับ
เออ อืม
อ้อ นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมสนุกนะครับ เป็นเกมบอล สมจริงนิดนึงครับ
อืม อืม
หมดครึ่งแรกครับ อะไรเนี่ย โอ้โหกดไม่ โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้วเลเวซี่เลเวซี่
โอ้ก็ไปอบรมกับนั่นแหละเนาะ
โอ้โห โอ้โห
มีเนาะ สอบพร้อมแล้ว
ชิบหายเลย
เออ คือกันล่ะ
โอ้ตอนนี้ของบอลผมก็เล่นเป็น
สอบบ่ผ่านก็บ่ได้ใบประกาศแล้ว
ครั้งแรกครับ ก็ยังไม่ค่อยเล่น ยังเล่นไม่มากครับ เราก็มีจิตใจชอบบอลก็เลยมาดู
เออ
ไปแล้วไป
สอบสามเที่ยแล้วก็สอบสุดท้ายอีก
โอ้โห เอาแล้ว
อืม สอบหลายเที่ยอยู่
แน่นอน ได้ฟาวไอ้สัส ปู
อืมอืม อืม สิอัน
โอ้โห ทำไงถึงจะชนะได้นะ
เออ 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 ผมก็บอกมันเอาไปคืนนั่นแหละ อืม
ค่อยๆต่อบอลไปครับ
เออ ก็บ่ได้เออบ่หยังแต่บอกแต่เว้าสู่ฟังว่ามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้
เอาได้แล้วบอลแล้ว
เออ
วิ่งวิ่ง
มันตั้งแต่ประมาณเกือบ 10 งวดแล้วบ่ได้ส่งอ่ะ
วิ่งโว้ยโอ้โหไม่ได้ ยังได้อยู่
อืม
โอ้โห นาที82 แล้ว
แต่ก่อนพอ
จะชนะได้ไหมเนี่ย
ส่งย้อนอยู่แต่ว่ามันหมายถึงว่า
โอ้ฟรีคิกเว้ย
ตั้งแต่แต่กี้ก็ส่งคลาดเคลื่อนไงบ่ส่งตรงไง
อ้าวเป็นประตู โย
เออ บ่แม่นส่งตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
เรียบร้อยครับ
คือตั้งแต่พู้นมันก็คลาดเคลื่อนมาแล้วว่าเถอะไป อืม
โอ้โหสุดยอดจริงครับ
อืม มันก็ส่งย้อนหลังไปมัน
แต่ผมทำไมต้องได้ฟรีคิกในกรอบจุดโทษงง
ก็รู้ว่าย้อนใหม่มาเรื่อยๆคือเก่าล่ะ เออ
โอ้เสียงอะไรวะ
เออ
ไปมาให้เบอร์16ยิง
ไปก่อน
โอ้โห ไม่
อืม อืม ผู้ใด
เตะมุมลูกนี้จะได้ลูกนะครับ
โอ้
โทษ1 นาทีครับ
อ่า บ่
จบเก
บ่
มเย็ดโย ก็ชนะไปแล้วครับก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
วันที่ 16อันนั้นเอื้อยไปปรับระดับ